สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โฆษกรัฐบาล ขอโทษ ทำประชาชนสับสน ชี้ ไม่โหลดหมอชนะไม่ผิด แต่เจ้าหน้าที่เสียเวลาซักประวัติ ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงถึงกรณีที่มีการประกาศ เรื่องการควบคุมการเดินทางเข้าออกพื้นที่จังหวัด ว่าการเดินทางเข้าออกในพื้นที่ควบคุมสูงสุด จำนวน ยี่สิบแปด จังหวัด และพื้นที่ควบคุมเข้มงวด มี ห้า จังหวัด คือสมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด การเดินทางต้องผ่านจุดคัดกรองและชี้แจงเหตุผล หลักฐานเอกสารรองรับการเดินทาง และต้องเข้มงวดเป็นพิเศษ ซึ่งประเด็นนี้เกิดข้อสับสนว่า จะต้องขออนุญาตจากใคร ที่ไหนอย่างไร ก็ต้องขอโทษประชาชนที่สื่อสาร และทำให้เกิดความเข้าใจผิด บางคนไปที่อำเภอ หรือศาลากลางจังหวัด ขอชี้แจงว่า การขออนุญาตในเอกสารรับรองประชาชน สามารถขอได้ที่กำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน โดยไม่ต้องจำเป็นที่จะไปที่อำเภอหรือจังหวัด เพื่อให้เกิดความสะดวกง่ายขึ้น ส่วนพื้นที่อื่นๆใน สี่สิบเก้า จังหวัด ให้ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัด และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด กำหนดตามความเหมาะสม นายอนุชากล่าวว่า ส่วนที่มีข้อกำหนดให้ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ เป็นการช่วยตรวจและช่วยดูเรื่องการเคลื่อนไหวของประชาชน แต่หากประชาชนไม่สะดวกที่จะโหลดแอปพลิเคชันดังกล่าว สามารถใช้วิธีจดบันทึก และแจ้งแผนการเดินทางที่จุดตรวจคัดกรองได้ แต่หากพบว่ามีเจตนาปกปิดข้อมูล ซึ่งอาจทำให้เกิดการแพร่ระบาด ก็จะถือว่ามีความผิด แต่หากใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ จะสามารถทำให้ดำเนินการได้เร็วขึ้น จึงขอแนะนำว่า หากมีสมาร์ทโฟนที่สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้ ก็ขอให้โหลดเพื่อนำมาใช้งาน เพราะแอปพลิเคชันนี้จะทำให้การดำเนินการตรวจสอบที่มาที่ไปทำได้เร็วยิ่งขึ้น ถ้ายังไม่โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะในวันนี้ ถือว่าไม่ได้มีความผิดอะไรในลักษณะที่จะถูกดำเนินการ แต่ถ้ามีสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว หากไม่ให้ความร่วมมือ ก็จะสอบถามซักประวัติมากกว่าเดิม ทำให้ต้องเสียเวลาเพิ่มมากขึ้น จึงขอให้เข้าใจการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วย แต่ถ้าโหลดแอปแล้ว ทางการก็จะได้มั่นใจในข้อมูลที่ตรงกัน ว่ามีความสุ่มเสี่ยงหรือไม่ ขอย้ำว่า ถ้าพยายามปกปิด หรือหลีกเลี่ยงที่จะให้ข้อมูลข้อเท็จจริง จะถือเป็นความผิดตามพรกฉุกเฉิน เวลานี้ขอความร่วมมือให้โหลดแอปพลิเคชัน ก็อาจจะทำให้การผ่านเข้าพื้นที่เป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็ว ถ้าไปบอกว่ามีความผิด อาจทำให้ประชาชนรู้สึกเป็นการบังคับ และคิดว่าคนไทยคงเข้าใจได้ว่า การระบาดเป็นความเดือดร้อนของประชาชนทั่วไป นายอนุชากล่าว อีกทั้งยังบอกว่า สำหรับข้อมูลที่อยู่ในแอปพลิเคชันหมอชนะ จะมีกำหนดระยะเวลาที่ถูกลบออกไป โดยคำนึงถึงเรื่องสิทธิส่วนบุคคล ขอให้สบายใจกับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ